ครับวันนี้จะมาแนะนำการใช้งานตัว C O สองหกศูนย์ นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเครื่องวัด C O C O ทู นะครับ อุณหภูมิความชื้นนะครับ ภายในตัวเดียวกันนะครับ ตัวเครื่องจะใช้แบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ขนาด สอง เอ นะครับจำนวน สี่ ก้อนนะครับ นะครับ จะมีปุ่มเปิดเครื่องนะครับทำการกดเปิดเครื่องกดค้างไว้นะครับ ตัวเครื่องก็จะนับถอยหลัง นะครับ นะครับหน้าจอก็จะโชว์ขึ้นมานะครับ ให้ดูมุมด้านบนนะครับ บนทางซ้ายนะครับ อันนี้จะเป็นค่า ซี โอ ทู นะครับ ถ้าเราจะเปลี่ยนโหมดนะครับ ก็กดปุ่ม M มันก็จะสวิตช์ไปเรื่อยนะครับ อ่า อ่ะ ซี โอ นะครับ ซี โอ กดปุ่ม M ซี โอ ทู นะครับ กดปุ่ม M นะครับ เป็น Dew Point นะครับ ดี พี นะครับ Wet Point นะครับตอนนี้ ดับเบิลยู บี ที นะครับ อ่า ที เอ ก็คือ Temperature นะครับ เป็นอุณหภูมิห้องนะครับ Temp Ambient นะครับ ก็เปอร์เซ็นต์ความชื้นนะครับ มันก็จะวนลูปมาเหมือนเดิมนะครับ ทีนี้นะครับ ปุ่มก็จะมีปุ่ม Hold นะครับ กดก็จะมีสถานะ Hold ขึ้น กดอีกครั้งหนึ่ง Hold หายนะครับ Minimum Maximum นะครับ อันนี้ นะครับ ทีนี้นะครับตัวเครื่องนะครับทำอะไรได้บ้างนะครับ มันจะมีบอกอยู่ในคู่มือนะครับ เราสามารถตั้งค่าได้นะครับ ตัวนี้มันก็สามารถ ทำการ logger ค่าได้เหมือนกันนะครับ สามารถตั้งเวลาวันที่ได้นะครับ ถ้าเรากดเข้าไปในเมนูก็จะมีครับ พี สิบ พี ยี่สิบ พี สามสิบ พี สี่สิบ นะครับ ห้าสิบ หกสิบ นะครับ ที่เราสามารถตั้งค่าได้ พี สิบ ก็คือการเคลียร์ Memory นะครับ พี ยี่สิบ ก็คือตั้งค่า alarm ของตัว ซี โอ นะครับ พี สามสิบ ก็คือ เปลี่ยนหน่วยนะครับ เป็นหน่วยอุณหภูมิ พี สี่สิบ ก็คือ ตั้ง sampling rate ก็คือให้มันบันทึกนะครับ ทุกกี่วินาทีกี่นาทีนะครับ พี ห้าสิบ นะครับก็คือตั้งค่านะครับตัว barometric นะครับตัวนี้ พี หกสิบ นะครับก็เป็นตั้งค่าเวลานะครับวันที่เวลาปัจจุบันนะครับ ที่ที่แนะนำให้ตั้งนะครับก็จะมี พี สิบ ถึง พี หกสิบ แค่นั้นนะครับ การตั้งค่านะครับ ให้ปิดเครื่องก่อนนะครับ ปิดเครื่อง จากนั้นกดเปิดเครื่องค้างไว้นะครับมันจะขึ้น พี สิบ นะครับคือการเคลียร์ memory นะครับถ้าเราอยากเคลียร์นะครับแล้วก็กดปุ่มศรขึ้น ถ้าอยากเคลียร์นะครับกดปุ่ม enter ก่อนปุ๊บนะครับเปลี่ยนจาก no เป็น yes นะครับกด enter มันก็จะเคลียร์ memory ที่มันบันทึกมานะครับ เลื่อนนะครับ พี ยี่สิบ เป็น alarm นะครับกด enter มันจะ alarm ได้เฉพาะ CO นะครับเราจะตั้งได้เฉพาะ CO นะครับ default มันมา ยี่สิบ นะครับ กด enter นะครับ พี สามสิบ หน่วยนะครับหน่วยอุณหภูมิองศาเซลเซียสกับฟาเรนไฮต์นะครับกด enter นะครับมันจะมี C ขึ้นมากับ F นะครับ พี สี่สิบ นะครับ พี สี่สิบ ก็จะเป็นในส่วนของ sampling rate นะครับแล้วกด enter นะครับ อันนี้จะเป็นชั่วโมงนาทีวินาทีนะครับอันนี้ตั้งไว้หนึ่งวินาทีนะครับถ้าเราจะตั้งชั่วโมงแล้วก็ใช้ลูกศรขึ้นลงนะครับเพื่อเพิ่มค่าลดค่ากด enter เพื่อเลื่อนไปนาทีนะครับ เป็นวินาทีนะครับกด enter เอาไปมันก็จะสลับไป พี ห้าสิบ นะครับตัวนี้ ให้เป็น standard อยู่แล้วนะครับ พี หกสิบ ตั้งเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับจะใช้ สิบสอง ก็กดปุ่มเปลี่ยนนะครับ อันนี้จะเป็นปีนะครับ เดือนนะครับ วันนะครับเปลี่ยนก็ใช้ลูกศร กด enter อันนี้จะเป็นเวลานะครับชั่วโมง นาที วินาทีนะครับ ทีนี้มันก็ จะหมดนะครับได้แค่ พี หกสิบ นะครับพอตั้งเสร็จแล้วก็กด อี เอส ซี นะครับปุ่มนี้ ออกมานะครับทีนี้นะครับทีนี้เราจะ ทำการ record นะครับ record ข้อมูลหรือบันทึกข้อมูลนะครับ เราก็กดปุ่ม ค้างไว้นะครับมันจะมีสถานะ อาร์ อี ซี ขึ้นมานะครับฝั่ง ซ้ายล่างนะครับก็คือมันจะบันทึกทุกสิบเอ่อทุกหนึ่งวินาทีที่เราตั้งไว้ที่ sampling rate นะครับ นะครับ ถ้าเราจะหยุดบันทึกนะครับ เราก็กดปุ่มนี้ ค้างไว้เหมือนเดิม อาร์ อี ซี หยุดกระพริบก็แสดงว่ามันหยุดบันทึกนะครับ อ่ะนะครับ ที่เราจะบันทึกแบบแมนนวลเราก็ทำได้นะครับ มันจะมีปุ่มเมมนะครับ กดเมมนะครับ อ่า มันจะมี ศูนย์ห้า นะครับ ก็คือบันทึกครั้งที่ห้านะครับ กดปุ่มเมม ศูนย์หก บันทึกครั้งที่หกนะครับ ถ้าเราจะดูแมนนวลที่เรากดเมมไว้นะครับ ก็คือเป็นแบบแมนนวลเมมก็กดปุ่ม recall ตรงนี้นะครับ อ่ากดค้างไว้ อ่าไม่ขึ้น ศูนย์หก นะครับ สถานะ recall จะขึ้นมานะครับ ทีนี้เราจะดูค่าค่าพารามิเตอร์ในค่าที่ หก ก็กดปุ่มเมม มันก็จะเลื่อนสวิตช์ไปนะครับ กดเครื่องหมายลูกศรขึ้นก็เป็นค่าที่หนึ่งนะครับค่าที่สองนะครับ เราจะดูค่าต่างๆ ประมาณนี้นะครับ จากนั้นเราจะออกจากพารามิเตอร์ก็กดปุ่ม อี เอส ซี นะครับ สถานะ recall ก็จะหายไป ถ้าเราจะลบข้อมูลก็ไปเป็นเหมือนเดิมนะครับ ก็ไปที่ clear นะครับเป็นจากโน้ให้เป็น yes กด enter แค่นี้เองนะครับอ่ามันก็จะไม่มีค่าที่เราบันทึกแล้วนะครับ ก็จะขึ้นเป็นศูนย์นะครับนะครับสำหรับการใช้งานเบื้องต้นนะครับของตัว ซี โอ สองหกศูนย์ นะครับ เบื้องต้นก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ